ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ การลงจากรถนะครับ การใช้อาวุธในขณะลงรถนะครับ ส่วนมากเราจะเจอกันที่ว่า คนละขับนะครับ จะใช้ belt นะครับ คนเราจะใช้ belt เวลาลงรถนะมันจะเสียเวลามากครับ เวลาเกิดเหตุนะครับ แบบไหนครับ ปกติเวลาเราขับรถนะครับปุ๊บเราก็ใช้มือขวาใช่ไหมปลด แล้วเราลงก็ดึงอาวุธนะครับ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีง่าย ๆนะครับ ลงไวใช้อาวุธอย่างไวนะครับ ครับ วันนี้ผมจะมีวิธีง่าย ๆนะครับ ก็คือใช้มือซ้ายนะครับอุ้งมือนิ้วโป้งนะสอดมาใน belt นะครับ สอดใน belt เอี้ยวตัวนิดนึง ใช้มือขวาครับผลักออกมานะครับ แล้วมือซ้ายอีกทีนะครับปลด belt แล้วดึงอาวุธนะครับ มันจะออกไปได้ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้อีกรอบหนึ่งนะ เอาอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะพลขับจะขับรถอยู่ เกิดเหตุเป็นไงครับ มือซ้ายนะครับ ดันนะครับ มือขวาเตรียมอาวุธครับปลดล็อกนิดนึง ดึงไป ประมาณนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ในกรณีที่ อาวุธเราไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับ ขับรถปุ๊บ เกิดเหตุเอี้ยวตัวนะครับ ครับ ดึงอาวุธได้เลย จะประมาณนี้นะครับ มันจะได้หลายแบบนะครับ คือดึงนะกับอีกอย่างที่ผมบอกก็คือขับรถอยู่ใช้มือดึง สอดกลับมา แล้วก็ดึงอาวุธ พร้อมใช้งาน อ่า แบบนี้ก็ได้ อ่าเหมือนเราขับรถอยู่นะครับ ตอนนี้เราขับรถอยู่ ครับ เจอโจมตีหรือว่าจะลงเข้าไปชาร์จนะครับ คอนแทคนะครับ ดึงนะครับ มือออกมาปลดอ่ะมันก็ออกไปได้นะครับ มันก็ออกไปได้เลย มันจะไม่ติด belt นะครับ ครับ ก็วันนี้ขอฝาก วิธีแก้ไขลงรถในขณะคาด belt เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ที่ถามมาจากเม้นต์นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปให้ละ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ